คณิตออนไลน์ไปกับครูเบน สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเบนคนเดิมอีกแล้วนะครับ หลังจากคาบที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องจำนวนเต็มไปแล้วใช่ไหมนะครับ นักเรียน ครูก็ได้สั่งการบ้านไปเนาะ ก็คือการบ้านแบบฝึกหัดที่อะไรครับ 1.1 ข้อ 1 ใหญ่ แล้วก็ข้อ 4 ใหญ่ ข้อ 5 ใหญ่ใช่ไหมครับ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยให้นักเรียนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ทบทวนก่อนเลยครับนักเรียน ในจำนวนเต็มเนี่ย จะประกอบไปด้วยจำนวนกี่ชนิดครับ 3 ชนิดนะ จำนวนแรกที่เรารู้จักเลยก็คือจำนวนนับ นับอะไรลูก นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 ไล่ไปเรื่อยๆเป็นล้านๆเลยเนาะ ซึ่งจำนวนนี้สามารถเรียกได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนอะไรครับ จำนวนเต็มบวก เห็นไหมครูสามารถเขียนบนเส้นจำนวนได้ก็คือมีอะไรบ้างครับ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 แล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรก็คือเป็นการสื่อว่าทำไมครับ ต่อไปเรื่อยๆเนาะ เป็นจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปเรื่อยๆ เป็นล้านๆเลยเนาะ และจำนวนที่อยู่ก่อนหน้า 1 คือจำนวนอะไรครับ จำนวนเต็ม0หรือจำนวนหรืออะไรครับ หรือ0นั่นเอง แล้วถ้าก่อนหน้า0ล่ะ ค่าจำนวนอะไรที่มีค่าน้อยกว่า0ในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่าจำนวนอะไรครับ จำนวนเต็มลบ จะประกอบไปด้วยอะไรครับ -1 -2 -3 -4 เห็นไหมตรงข้ามกับจำนวนเต็มบวกเลย แค่ใส่ลบให้มันเนาะก็เป็นจำนวนเต็มลบแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆมีหัวลูกศรเนาะเพื่อเป็นการสื่อว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยจะมีค่าทำไมครับน้อยลงเรื่อยๆก็คือจาก -1 -2 -3 -4 -5 -6 ไล่ไปเรื่อยๆเป็นลบล้านๆเลยเนาะนักเรียน หมายความว่าทั้ง3จำนวนเนี้ยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็ม0หรือ0จำนวนเต็มลบรวมกันกลายเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มนั่นเอง ซึ่งการแบบฝึกที่ครูให้ไปเนี่ยเขาบอกว่ากำหนดจำนวนดังต่อไปนี้จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งครูก็ทำไปให้ดูข้อ1แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ครูก็จะมาเฉลยให้หมดเลยนะครับ ทีนี้ข้อ2เขาถามว่าอะไรเนี่ยจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มไม่ได้ยากเลยเนาะซึ่งการบ้านเนี่ยก็มีคนทำมาบ้างแล้วเนาะก็มีคนส่วนใหญ่นะครับก็จะถูกเนาะแต่ก็ยังมีคนผิดนิดหน่อยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มาเรียนรู้พร้อมกันเนาะข้อจำนวนแรกมาดูจำนวนแรกเลยครับ -1เป็นจำนวนอะไรครับ ดูที่เราทบทวนซิ -1อยู่ไหนลูกอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งขวา อยู่ฝั่งซ้ายครูพูดผิดอยู่ฝั่งซ้ายนะซ้ายมือเรานะ นี่เป็นซ้ายมือ นี่เป็นขวามือเนาะ อยู่จำนวนเต็มลบอยู่ทางอะไรครับซ้ายมือเราเนาะอยู่บนทางซ้ายมือของเส้นจำนวน ซึ่งจำนวนแรก-1เป็นจำนวนอะไรครับเต็มลบก็เขียนไปเลยเนาะตอบข้อนี้-1จำนวนต่อมา0 0เป็นอะไรครับ เป็นจำนวนเต็มลบเต็มบวก ใช่ไหมไม่ใช่0เป็นจำนวน เต็มนั่นเอง เพราะอะไรครับเนี่ยบนเส้นจำนวน0เห็นไหม เป็นจำนวนเต็ม จำนวนต่อมาครับ เศษ100ส่วน2มีนักเรียนบอกว่าไม่ใช่จำนวนเต็มครูมันเป็นเศษส่วน ระวังนะลูกเศษ100ส่วน2เนี่ยครูถามก่อนว่ามันอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังครับ ก็จะมีคนคิดว่ารูปอย่างง่ายคืออะไรอะครูเบนรูปอย่างง่ายก็คือ ทำไมครับ เป็นรูปที่มีเครื่องหมายการดำเนินการเนี่ยน้อยที่สุดหรือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยก็คือเป็นรูปที่มัน ง่ายที่สุดมองแล้วไม่ยากเลยมองแล้วง่ายที่สุดอย่างเศษ100ส่วน2เนี่ยยากไหมยากเนาะเพราะมันยังต้องมาคิดอีกว่ามันมีค่าเท่าไหร่ดังนั้นเราก็คิดให้มันไปเลยเนาะซึ่งเราคิดไปแล้วแหละก่อนหน้านี้ ได้เท่าไหร่ครับ เศษ100ส่วน2ก็ได้50นั่นเองซึ่ง50เป็นจำนวนอะไรครับนักเรียน อยู่ฝั่งไหนลูกบนเส้นจำนวนอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือเนาะก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกตอบไปเลย50ผ่านไป3ข้อแล้วเนาะ7 7เป็นจำนวนอะไรครับ7ก็เป็นจำนวน เต็มบวก50นี่นักเรียนตอบเป็น เศษ100ส่วน2ก็ได้นะเพื่อให้มันตรงกับโจทย์เนาะ ถ้าไปเขียน50เดี๋ยวมันไม่มีในโจทย์เดี๋ยวงงเนาะจำนวนต่อมา 3.0 อุ้ยนี่มันทศนิยมนี่ครูเบน ใช่แต่ว่ามันอยู่ในรูปอย่างง่ายยังครับนักเรียนอย่างเนาะรูปอย่างง่ายมันก็คือ เท่ากับเท่าไหร่ครับ3นั่นเองก็ตอบนี่เลย 3.0 เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนต่อมา-3 -3 อยู่ฝั่งไหนของเส้นจำนวนครับ อยู่ฝั่ง ซ้ายมือซึ่งเป็นจำนวนอะไรครับเต็มลบนั่นเอง เห็นไหม สังเกตง่ายๆเลยจำนวนเต็มบวกข้างหน้าก็เป็นเครื่องหมายมีเครื่องหมายไหมไม่มี แต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบข้างหน้าเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายลบ 7.6 เป็นจำนวนอะไรครับเป็นจำนวนเต็มไหม ไม่ใช่เนาะเพราะเวลาเรานับอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มีนับ 7.6 เลยดังนั้น 7.6 ไม่ใช่จำนวนนับเนาะไม่ใช่จำนวนเต็มบวกด้วยแล้วก็ไม่ใช่จำนวนเต็มด้วยนะครับนักเรียน51เป็นจำนวนอะไรครับพอรู้แล้วเนาะจำนวนเต็มบวกลบ13มีลบอยู่หน้า ลบ13จำนวนเต็มลบ เศษ1ส่วน6เป็นเศษส่วนเนาะไม่ใช่จำนวนเต็ม เศษ6ส่วน6เท่าไหร่ครับ อยู่ในรูปอย่างง่ายยังต้องคิดต่อเนาะก็คือมีค่าเท่ากับ1ซึ่ง1เป็นจำนวนอะไรครับ เต็มบวกเก่งมาก เศษ6ส่วน6 99เป็นจำนวนเต็ม บวกนะครับเก่งมาก 4.5 เป็นทศนิยมไม่ใช่จำนวนเต็ม 22.3 เป็นทศนิยมไม่ใช่4 4เป็นจำนวนเต็มบวก 1.2 เป็นทศนิยมลบ24เป็นจำนวนเต็มลบ เศษ1ส่วน9อยู่ในรูปเศษส่วนทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะก็ ไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ1เศษ2ส่วน5เป็นจำนวนคละไม่ใช่จำนวนเต็มเนาะ ทำไมจำนวนคละคืออะไรครับประกอบไปด้วยจำนวนเต็มแล้วก็เศษส่วนแต่มันไม่ใช่จำนวนเต็มเนาะนักเรียนก็ไม่ใช่นะ เศษ6ส่วน7เศษส่วนไม่ใช่ 2.5 ใช้จำนวนเต็มบวกไหมไม่ใช่เนาะ 10.0 เอ๊ะอะไรเนี่ย 10.0 ใช่10ไหมใช่ดังนั้นก็ 10.0 ก็เป็นจำนวน เต็มบวกนั่นเองนะครับนักเรียน เศษ0ส่วน5ได้อะไรครับ ได้0นั่นเอง ก็คือตั้ง0เนาะ0เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย5ก็ได้0นะครับนักเรียนดังนั้น ก็เป็นจำนวนอะไรครับ เต็มนั่นเองเนาะเพราะมันคือจำนวนเต็ม0อันสุดท้าย36ส่วน4เศษ36ส่วน4หารแล้วได้เท่าไหร่ครับ4คูณอะไรแล้วได้36มีไหม4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36แสดงคำตอบเท่าไหร่ครับ9 9เป็นจำนวน เต็มบวกนั่นเองดังนั้นก็อยู่ในจำนวนเต็มบวก ครูเขียนให้สวยๆเนาะ เศษ36ส่วน4อ้าวครบแล้วข้อแรก ง่ายไหมนักเรียน ง่ายมีคนบอกเสร็จแล้วครูเบนซ์ยังนะลูกจำนวนเต็มประกอบไปด้วยอะไรบ้างจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบดังนั้นหนูต้องเอาคำตอบจากข้อ1ข้อ2มาตอบในข้อ3ด้วยนะครับนักเรียน นักเรียน ที่ทำถูกต้องแล้วก็เก่งมากนะครับทุกคน ส่วนคนที่ยังไม่ทำไม่ถูกก็แก้ให้ถูกนะครับนักเรียน เรามาต่อกันที่ข้อ4นะครับนักเรียนข้อ4โจทย์ว่าไงครับ จงเติมเครื่องหมายนี่เครื่องหมายอะไรเนี่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าลงในสี่เหลี่ยมเพื่อทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริง ดังนั้นครูขอทบทวนก่อนเลยเนาะนี่เครื่องหมายอะไรเนี่ยลูกเป็นจระเข้เนาะ จระเข้อ้าปากไปทางด้านอะไรครับ ไปทางด้านขวา ซึ่งมันคือเครื่องหมายอะไรครับเนี่ย เครื่องหมายน้อยกว่านะ เครื่องหมายเนี้ยเนาะอันเนี้ยเครื่องหมายเนี้ยคือเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งจระเข้อ้าปากไปทาง ด้านซ้าย นี่เป็นเครื่องหมายนี้เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรครับ มากกว่านั่นเองนะครับแล้ว เปรียบเสมือนเครื่องหมายน้อยกว่าและมากกว่าเนี่ยเป็นปากจระเข้จระเข้มันจะกินจำนวนอะไรครับนักเรียน อ๋อจระเข้ตะกะเนาะมันจะกินจำนวนที่มี ค่ามากกว่าเสมอนะครับดังนั้นครูว่าทำได้แล้วแหละมาดูกันเลยนักเรียน ข้อ1 14กับ0จำนวนไหน มากกว่าครับ14เนาะ ดังนั้นก็เขียนเครื่องหมายนะครับมากกว่าปากจระเข้ไปทางเลข14นั่นเองซึ่งเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรครับมากกว่า ข้อ2 -9 กับ9จำนวนลบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก ค่าไหนมากกว่าครับ9เนาะจระเข้ก็อ้าปากไปทางเลข9นั่นเองนะครับแต่ว่าเครื่องหมายนี้เราเรียกว่าอะไรครับเครื่องหมายน้อยกว่านะครับนักเรียน ดูทางเนาะถ้าหัวลูกศรเนี่ย ชี้ไปทางอะไรครับ ชี้ไปทางด้านขวาเราจะเรียกเครื่องหมาย มากกว่าแต่ถ้าหัวลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายเราจะเรียกเครื่องหมาย น้อยกว่าหรืออย่างเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยนักเรียนลองมองสิ ปึ๊บปึ๊บครูพลิกเนาะพลิกอึ๊บอึ๊บนี่อึ๊บ เหมือนตัวอะไรเลยลูกตัว L เนาะ less than ในภาษาอังกฤษ less than แปลว่าอะไรครับเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองดังนั้นเราเลยเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายน้อยกว่า ไม่ยากเลยเนาะสุดยอดเลย ข้อ3 -3 กับ5จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก ค่าไหนมากกว่าครับ5เนาะปากก็อ้าไปทางนี้เลย ทีนี้เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไร เหมือนตัว L เลย less than เครื่องหมายน้อยกว่าเนาะ ซึ่งเราอ่านว่าลบ3น้อยกว่า5นั่นเองครับนักเรียน ลบ18กับ19จำนวนไหนมากกว่า19เนาะ นี่เขาปากอาไปทางนี้เลย แล้วก็อ่านว่าอะไรครับลบ18น้อยกว่า19 0กับลบ1จำนวนเต็ม0กับจำนวนเต็มลบ ค่าไหนมากกว่าลูก0เนาะ อาปากไปทางนี้เลย อ่านว่า0มากกว่าลบ1 11กับลบ27จำนวนไหนมากกว่าครับ11เนาะ อาปากไปทางนี้เลย อ่านว่า11มากกว่าลบ27 29กับลบ30 29ค่ามากกว่าเนาะ เพราะเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ ก็อ่านว่า29มากกว่าลบ30ลบ4กับ6จำนวนไหนมากกว่าครับ6เนาะ อาปากไปทางนี้เลย อ่านว่าลบ4น้อยกว่า6นั่นเอง เป็นไงไม่ยากเลยเนาะนักเรียนข้อ4นักเรียนตรวจเลยเนาะว่าตัวเองทำถูกแค่ไหนนะครับมาต่อที่ข้อ5เลย ข้อ5บอกว่าจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริง อันนี้แหละมันจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกเนาะนักเรียนลบ5กับลบ8เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบทั้ง2จำนวนเนาะ ทีนี้เวลาดูนะทำได้หลายแบบนะ แต่ที่ง่ายที่สุดครูแนะนำวาดเส้นจำนวน นี่เส้นจำนวน สมมติว่านี้ 0 1 2 3 ใช่ไหม อันนี้ก็ไล่มาเป็นอะไรลบ1ลบ2ลบ3ครูขอตอบอีก เนาะ ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ7ลบ8อ้าวลบ5อยู่ไหนลูก ชี้ซิ เอานิ้วชี้ซิลบ5อยู่นี่ครับครูเบน อ้าวลบ8อยู่ไหนครับลบ8อยู่นี่ครับครูเบน แสดงว่าทำไมครับลบ5เนี่ยมันอยู่ทางด้านขวาของลบ8ใช่ไหมแสดงว่าค่ามันทำไมครับ มันมากกว่านั่นเองนะครับ หรือถ้านักเรียนมองไม่ออกก็ไล่อย่างนี้ก็ได้จำนวนที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ย มันจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอนะครับ ก็คือไล่จากซ้ายไปขวาก็คือค่าน้อยไปค่ามากลบ8กับลบ5แสดงว่าลบ8มีค่าอะไรน้อยกว่าลบ5เนาะ หมายความว่าจระเข้จะกินตัวไหนครับลบ5นั่นเอง อ่านว่าลบ5มากกว่าลบ8อันต่อมานะครับ5กับ8โอ้ฝั่งนี้ง่ายหมดเลยเนาะนักเรียน มันเป็นจำนวนเต็มบวกอะครูว่านักเรียนทำได้เนาะก็5น้อยกว่า8นะครับ จากที่สังเกตจากที่ทำข้อแรกไปเนี่ยข้อ1ไปเนี่ยนักเรียนเริ่มสังเกตเห็นอย่างว่า จำนวนที่ทำไม จำนวนที่ยิ่งลบ ใส่ลบแล้วก็จำนวนที่มีค่ามากเนี่ยอย่างเช่นลบ8กับลบ5เนี่ยยิ่งลบมากค่ายิ่ง น้อยยิ่งลบน้อยค่ายิ่งมาก หมายความว่าลบ25กับลบ24ลบค่าน้อยค่ายิ่งมากลบค่ามากค่ายิ่งน้อย แสดงว่าจระเข้กินลบ24นั่นเองนะครับนักเรียน ข้อ5ลบ26ลบ99ลบค่าน้อย ยิ่งทำไมครับ ยิ่งมากลบตัวเลขน้อยค่ายิ่งมากลบตัวเลขมากค่ายิ่งน้อยจระเข้กินตรงนี้เลย ลบ35ลบ21นี่จระเข้กินลบ21เลยเนาะส่วนอันนี้25นี่ฝั่งขวาครูว่านักเรียนทำได้เนาะครูเติมไปเลยนะครับ ทีนี้สังเกตเห็นอะไรไหมนักเรียน ข้อ1กับข้อ2ลบ5มากกว่าลบ8 5น้อยกว่าลบ8 5น้อยกว่า8ลบ25น้อยกว่าลบ24 25มากกว่า24ลบ46มากกว่าลบ99 46น้อยกว่า99ลบ35น้อยกว่าลบ21 21 21ทำไมครับน้อยกว่า35จะเห็นว่าทำไม เครื่องหมายตรงกันข้ามกันเนาะหรือถ้าให้เข้าใจมากขึ้นข้อ28นี้ต้องเป็น35มากกว่า21เนาะเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นจะเห็นว่าเครื่องหมายมันทำไมครับ ตรงกันข้ามกันเนาะนักเรียน เป็นไงครับไม่ได้ ยากเลยเนาะเก่งมากครับทุกคน ครับหลังจากที่เรา ได้ตรวจแบบฝึกหัดไปแล้วเนาะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาขึ้นหัวข้อใหม่กันนะครับก็คือหัวข้อที่ 1.2 การอะไรครับนักเรียน การบวกจำนวนเต็ม ก็คือเราจะเอาจำนวนอะไรบ้างครับจำนวนเต็มบวกเนาะมาบวกกันจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบมาบวกกันก็ได้หรือว่าจะเอาจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบมาบวกกันหรือจะเอาจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบมาบวกกันก็ได้เนาะสลับกันไปสลับกันมาซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นการบวกที่เบสิกที่สุดเลยนะครับก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก หรือถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการบวกจำนวนนับ บวกกับจำนวนนับนั่นเองนะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกับการบวกจำนวนนับด้วยจำนวนนับ ซึ่งสามารถ ใช้เส้นจำนวนแสดงการ หาผลบวกโดยใช้วิธีการนับต่อไปทางด้านขวานะครับนักเรียน เพราะอะไร เพราะจำนวนเต็มบวกมันจะอยู่ทำไม อยู่ทางด้านขวานั่นเอง อย่างข้อแรก จงหาผลบวกของ4บวก2เริ่มต้น เลยนะครับนักเรียน นักเรียนต้องมีไม้บรรทัดเนาะ เพราะเราจะวาดเส้นจำนวนกันนะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วเนาะ เขาบอกว่าเริ่มต้นที่0นะนี่ สมมุติเราเป็นคนเนาะ นี่ครูยืนอยู่ตรงนี้เริ่มต้นที่0ใส่ลูกตายิ้ม ครูอยู่ที่0เนาะ แล้วนับไปทางขวา ถึง4นี่ ครูก็เดินก้าวมา ปึ๊บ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  อยู่ที่เลข4เนาะ ก็คือ4ตัวแรก และเมื่อบวกด้วย2บวกด้วย2ใช่ไหมคะเป็นบวกให้เดินไปทางด้าน ขวามือเนาะ ขวามือหนูอยู่ไหนลูก แบมือมา ยกมือมา1 2นี่ขวามือเนาะ เดินมาทางขวาอีกกี่ก้าวครับ เลข2 2 ก้าว ฟึบฟึบ จากเลข4ก็จะกลายเป็นเลขอะไรครับ6นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับนักเรียน ตอบ6หรือถ้านักเรียนไม่อยากวาดเส้นเนาะ นักเรียนก็ลองเอามือขึ้นมานับก็ได้ มีอยู่4แล้วนับไป2 4แล้วก็5 6ตอบ6นะครับ แต่ทำไมถึงต้องวาดบนเส้นจำนวนล่ะ เพราะเดี๋ยวในเรื่องถัดๆไปเนี่ยมันต้องใช้เรื่องเส้นจำนวนนะครับนักเรียน ยังไงล่ะมาดูกัน อย่างเช่นหัวข้อนี้ การบวกจำนวนเต็ม ลบด้วยจำนวนเต็มลบ สามารถใช้เส้นจำนวนแสดงการหาผลบวกโดยวิธีการนับ ต่อไปทางด้านซ้าย ทำไมถึงต้องต่อไปทางด้านซ้ายล่ะครับนักเรียน เพราะจำนวนเต็มลบมันอยู่ทางด้าน ซ้ายนั่นเองเนาะ เนี่ยซ้ายมือหนึ่ง ซ้ายมือ ยังไงล่ะ มาดูตัวอย่างกัน จงหาผลบวกของข้อแรกนะครับ -4บวก-2เห็นไหมเขาใส่วงเล็บให้ด้วยเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ให้มองได้ง่ายขึ้น ซึ่ง เริ่มแรกเลยก็คือให้นักเรียนมายืนอยู่ที่ตรงไหนครับ มายืนอยู่ที่เลข0แล้วนับไปทางด้านซ้ายถึง-4ทำไมถึงเป็น-4เพราะโจทย์มันบอก-4ก็ไปอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ นี่ ซ้ายมือ4หน่วยก็มายืนอยู่ตรงนี้เลข4ลบ4เลขลบ4นะ และเมื่อบวกด้วยลบ2ลบ2ค่าเป็นอะไร ค่าเป็นลบเนาะก็ให้นับต่อไปทางด้านซ้ายอีก2หน่วยปึ๊บปึ๊บมาหยุดที่เลขอะไรครับลบ6นั่นเอง ซึ่งข้อนี้ก็ตอบเลยเท่าไหร่ครับลบ4บวกด้วยลบ2เท่ากับลบ6เห็นไหมมันใช้มือนับไม่ได้แล้วอะเพราะมันเป็นจำนวนเต็มลบเนาะ ก็เลยต้องใช้เส้นจำนวนมาแสดงให้ดูนะครับนักเรียน ข้อ2เขาว่าไงลบ2บวกลบ4มาดูเนาะลบ2บวกลบ4เริ่มต้นเลยก็อยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่0ลบ2ก็ก้าวมาถึงที่ลบ2เนาะลบ4ก็ให้นักเรียนก้าวขาอีก4ก้าวทางด้านซ้ายมาอยู่ที่ลบ6เลยแสดงว่าลบ2บวกลบ4มีค่าเท่ากับลบ6จะเห็นว่า2ค่านี้ทำไมครับ มีค่าเท่ากันเนาะลบ4บวกลบ2กับลบ2บวกลบ4มีค่าเท่ากันแสดงว่าน่าจะสรุปได้ว่าอะไรครับ การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ทำไม มีสมบัติการสลับที่เนาะสามารถเนี่ยค่ามันสลับที่กันได้ลบ2บวกลบ4กับลบ4บวกลบ2มีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับนักเรียนเป็นไงครับไม่ยากเลยเนาะนักเรียน แต่ครูขอฝากข้อคิดไว้เนาะทีนี้ถ้าครูจะบวกจำนวนเต็มลบที่มันเยอะๆล่ะอย่างเช่น เอาเป็น problem ดีกว่า เป็น problem เนาะปัญหาลบ 1,000 บวกกับลบ1เนี่ยลบ 1,000 บวกกับลบ1โอ้ครูจะเขียนเส้นจำนวนยังไงให้ไปถึง 1,000 เนี่ย ไล่จาก0 1ลบ1ลบ2ไล่ไปเรื่อยๆ เป็นลบ 1,000 เนี่ยครูจะก้าวขาไงไป 1,000 ครั้งใช่ไหม ฝากไว้คิดเนาะเราจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมมากกว่าการวาดเส้นจำนวนเนาะ เก่งมากครับทุกคน